อย่างที่กล่าวไปในคลิปที่แล้วนะฮะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะฮะ หลังจากที่ <sighs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ เราจะมาทำการเปิดฟ้าใหม่ที่สวยงามกันนะครับ นี่กูสาเปลี่ยนรูปโปรมาเป็นตัวใหม่แล้วหรือว่าไม่ขลังวะอะไรวะทำมาโกกู นี่ครับกล่องใหม่ครับกล่องโทรฟนะครับ เป็นกล่องเหมือนกับคลิปเมื่อกี้นะย้อนไปดูได้นะฮะความเจ็บช้ำน้ำใจของกูเองนะฮะ กล่องโทรฟนะมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันนะครับเป็นอาวุธนะครับถ้าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นของหลังของนิโคไลนะฮะ ไฟก็มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เป็นของ อาวุธของ OD นะครับเอาเวอร์นะครับก็ไม่รู้เปลี่ยนอะไรบ้างไม่เคยเล่นนะตัวนี้นี่สำคัญครับนี่เลยครับ นี่เลยครับรูบิกครับผมเล่นประจำครับตัวนี้ มันต้องได้สักอันแต่ไม่กูซื้อแม่งได้ทุกอันนี่ครับ อันนี้ก็เป็นของซาลาด้านะฮะเล่นบ้างครับ สุดท้ายเป็นของไทฮันเตอร์นะครับ อันนี้ก็เท่อยู่นะครับ ไม่อยากคลิกบ่อยครับตรงแรเนี่ยโปตี้นะครับสวยนะครับบอกเลยว่าโคเรียตัวนี้สวยมากนะครับ ไอ้ที่บอกสวยแม่งมักไม่ได้ไอ้สัตว์ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอครับไม่พุ่มผ้าสับเพลงกดไปเลยลูก จังจัง
First blood.
ควย
Double kill.
เฮ้ย อู้จานมันคือขี้งกแท้อู้ พวกกูเซ็งนะนี่ กูไม่เห็นวี่แววเลยเหี้ย ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเหี้ยกูร้องไห้จริงเว้ย กูร้องไห้จริงนะเว้ย จังจัง
Triple kill.
ต้องใช้ทฤษฎีเนียนครับ ทฤษฎีเนียน ทฤษฎีเนียนเข้าไปในแก่นสารไปเนียนไปมึงเนียนเข้าไปในของกูแล้วกูจะมาตามหามึงทีแล้วกัน อันนึงอะ มา ต้องใช้ทฤษฎีเนียนครับ ให้ไปสูดดูดซับพลังจากไอเทมแรต่างๆนานาก่อนไปพวกมึง หน้าไหนวะ จงไปดูดซับไอเทมแรครับ ไปหน้า18เลยความว่างเปล่า ความว่างเปล่าทั้งนั้นเนี่ยมึงเห็นไหม ยังไม่ได้นี่กูไม่ซื้อมึงอีกแล้วนะกูบอกเลยกูไม่ซื้อมึงแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ซื้อมึงแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ซื้อมึงแล้วไอ้เหี้ย
โหมึง10 กล่องไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ กูจานมึงยังงกเกินไปแล้ว มึงงกเกินไปแล้ว อุ้ยแล้วแม่งรูบิกได้สุดท้ายด้วยนะไอ้เหี้ย คือกูบอกอยากได้มึงได้สุดท้ายไอ้สัส ต้อง เชิญอาจารย์แมวแล้วครับอันนี้แมวมานี่ นี่อาจารย์แมวให้เกียรติมาร่วมการเปิดกล่องแล้วมองกล้องลูกมองกล้อง มองกล้องครับท่านอาจารย์มองกล้องมองกล้องกล้องอยู่ข้างบนไอ้สัตว์มอง มองกล้อง นี่อาจารย์แมวให้เกียรติมาเปิดเป็นพิธีเปิดกล่องของเรานะครับอาจารย์แมวต้องการอะไรพิเศษไหมครับ ไม่ต้องการนะครับอาจารย์แมวครับรบกวนช่วย เปิดกล่องมีเคล็ดวิชาอะไรบอกผมไหมครับ นี่อาจารย์แมวจะไม่ช่วยเปิดกล่องนะครับ เพราะนั้นนะครับ อาจารย์แมวครับช่วยรบกวนกดเมาส์ด้วยครับผม กดเมาส์ด้วยนะครับกดเมาส์นะครับ กดเมาส์นะครับผมอาจารย์แมวครับ เมาส์นะครับอาจารย์ครับ กดเมาส์นะครับอาจารย์ขอครั้งๆนะอาจารย์ อย่าเอามือออกดิเหี้ย อาจารย์ครับผมอาจารย์ช่วย อาจารย์อยู่ก่อนครับอาจารย์อยู่ก่อน อาจารย์อยู่ก่อนครับ อาจารย์อยู่ก่อน อาจารย์เปิดดูแลลูกศิษย์ก่อนนะครับ
Rampage.
หมดหวังแล้ว หมดหวังแล้ว